สภาความคิด คุยอย่างเสรีกับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เสรีวงษ์มณฑา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอาจารย์
วันนี้เราพูดกันเรื่องคำว่าด้อยค่าสักนิดหนึ่งดีไหม
ด้อยค่าเลยนะคะ ค่ะ
คือตอนนี้มันเป็นแฟชั่นสำหรับการด้อยค่านะคะ
อืม ค่ะ
บางคนก็ไปไกลขนาดด้อยค่าประเทศ
โอ
บางคนก็อาจจะด้อยค่าลุงตู่
้
นะคะ
ค่ะ
ทั้งในแง่ด้อยค่าตัวตนของลุงตู่แล้วก็ผลงานของลุงตู่ในฐานะเป็นหัวหน้ารัฐบาล
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะอาจารย์
นะคะ ทีนี้การด้อยค่าเหล่านี้มันเกิดขึ้นจากอะไร นะคะ
อืม
ส่วนหนึ่งก็คือเกิดขึ้นจากคนที่ไม่พอใจระบอบการปกครองของประเทศ
ค่ะ
แล้วก็อยากจะบอกว่าประเทศไทยเราเนี่ยที่ไม่เจริญไม่พัฒนา ไม่ก้าวหน้าไม่ดีพอเนี่ยเป็นเพราะระบอบการปกครอง
อืม
นะคะ
อืม ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นคนพวกนี้เขาก็จะด้อยค่าสารพัดว่าประเทศไทยเรา เรื่องระบบสวัสดิการก็ไม่ดีถนนหนทางไม่ดีการบริหารงานต่างๆไม่ดีนะฮะ
อา ค่ะ
ล่าสุดนี่นะคะ ก็ไปด้อยค่าเรื่องรถไฟไทย
อ๋อ
เอาไปเปรียบเทียบกับรถไฟมาเล
เอาไปเปรียบเทียบ อื ม ค่ะ
แต่วิธีการเปรียบเทียบนั้นก็คือว่า เอารถไฟชั้นสามของไทยไปเปรียบเทียบกับรถไฟ
ค่ะ
รู้สึกจะเป็นชั้นสองของมาเลเซีย
อื มอ้าว แล้วมันจะเปรียบเทียบกันได้ยังไงนะอาจารย์
นะคะ ซึ่ง นั่นไง คือของไทยเราเนี่ยเราก็มีรถไฟหลายระดับ
ค่ะ ใช
ชั้นสามชั้นสองชั้นหนึ่งชั้น
่
วี ไอ พี เรามีหมด
ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
มาเลเซียเขาก็มีเหมือนเราเขาก็มีชั้นสามชั้นสองเหมือนกันชั้นชั้นหนึ่งเหมือนกัน
อา ค่ะ
แต่การที่เราเอาชั้นสามไปเปรียบเทียบกับชั้นสองอ่ะมันจะได้ยังไงล่ะ
อืม เปรียบเทียบมันก็ต้องเปรียบเทียบใน
ถูกไหม
ในชั้นเดียวกัน ในระดับเดียวกันไหมคะอาจารย์อืม
มันต้องระดับเดียวกันว่าชั้นสามของเขากับชั้นสามของเราเป็นยังไงชั้นสองของเขากับชั้นสองของเราเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่คือคนกลุ่มหนึ่ง ที่ตั้งหน้าตั้งตาด้อยค่าประเทศไทย
อืม
คือพูดง่ายๆประเทศไทยไม่มีดีอะไรเลย
อืม อืมค่ะ
นะคะอ่า
ค่ะ
การปกครองก็ไม่ดีรัฐบาลก็ไม่ดีสวัสดิการก็ไม่ดีนะ
โอ้
การบริหารการจัดการก็ไม่ดีไม่ดีไปหมด
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
คือพูดง่ายๆคนพวกนี้เนี่ย ชมคนไม่เป็นเลย
อืม เอาแต่เขาก็ชมต่างประเทศไงอาจารย์
เวลาเขา
<laughs> ชม
เขาชมต่างประเทศ
ชมต่างประเทศไหม
แต่เวลาเขาได้ยินเรื่องราวอะไรดีๆเกี่ยวกับประเทศไทยนี่เขาจะเกิดอาการคลื่นเหียนอาเจียนตัวร้อน
อา อืมอืม
เขารับไม่ได้จริงๆนะคะ
ค่ะ
บางทีพอมีคนเอาเรื่องดีๆของประเทศไทยมาพูดมาคุยนะคะ
ค่ะค่ะ
คนพวกนี้เอาทัวร์ไปลงเขาเลยล่ะ
อ้าว <chuckles>
ใช่ไหมอ่า
อืม
บัวขาวเนี่ย ชูพระบรมฉายาลักษณ์ขึ้นเหนือหัว
ค่ะ อา
ก็เอาทัวร์ไปลงเขาอีก
อืมอุ๊ยลงพี่บัวขาวไม่กลัวเหรอคะ
อย่างนี้เป็นต้น
<laughs>
เออไม่รู้แต่เขาลงทุกเรื่องแหละใครอย่าไปชมใครเชียวนะอืม
อืม ค่ะ
ใครชมประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นด้านไหนยังไงก็ตาม เขาเคยบอกว่าเขาเนี่ยมีรุ่นพี่นะคะ
ค่ะ
ที่เรียนมาจากมหาลัยเดียวกันที่อเมริกาเนี่ยเป็นผู้บริหารของบริษัทวัคซีน
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสามารถหาวัคซีนได้ที่รัฐบาลไทยไม่สามารถทำได้
อืม
แต่จนป่านนี้รัฐบาลไทยได้ครบทุกยี่ห้อแล้วแต่ของเขาอยู่ไหนล่ะรุ่นพี่ก็ว่าเนี่ย
<chuckles> แหม
นะคะ
ค่ะ
อ่าจริงๆอันนี้คือกลุ่มแรกที่ด้อยค่าประเทศไทยเพราะต้องการเปลี่ยนแปลงนะคะ
อืม อาค่ะ
ซึ่งเวลาที่เขาทำแบบนี้เนี่ยเขาก็ได้ทั้งด้อยค่าประเทศแล้วก็ด้อยค่านายกรัฐมนตรีและรัฐบาลนี้ด้วย
อืมค่ะ ค่ะ
ซึ่งหลายคนเขาก็พูดบอกว่าเฮ้ย คุณไม่พอใจพลเอกประยุทธ์คุณไม่พอใจรัฐบาลคุณจะว่าคุณจะด่ายังไงก็เป็นสิทธิเสรีภาพของคุณ
อืม
แต่คุณไม่ควรจะด่าประเทศไทยเพราะคุณเป็นคนไทยคุณอยู่ในประเทศไทย
นั่นสิคะอืม
เออ ที่เขารับไม่ได้คือคุณด่าระบอบการปกครอง นะคะ
ค่ะ ค่ะ
บางทีคุณก็ลามไปถึงสถาบันเบื้องสูง
อืมอืมอืมค่ะ
นะคะ อ่าซึ่งหลายคนก็บอกเขารับไม่ได้ในสิ่งเหล่านี้ เขาจะไม่ว่าอะไรเลยถ้าคุณบอกว่ารัฐบาลห่วยแตกเขาจะไม่ว่าอะไรเลยถ้าคุณบอกว่าคุณพลเอกประยุทธ์ห่วยแตกเป็นสิทธิเสรีภาพของคุณ
ค่ะ อา อา ค่ะค่ะ
คุณพูดไปแล้วคนจะเชื่อคุณหรือไม่เชื่อคุณก็อีกเรื่องหนึ่ง
อาใช่ใช่
อ่า
ค่ะ
แต่เรื่องที่บอกว่ามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเป็นการถ่วงความเจริญของประเทศสถาบันเบื้องสูงต้องมีการปฏิรูปอะไรต่างๆนานาอันนี้แหละที่คนเขารับไม่ได้
อื ม <chuckles> ค่ะ อา
นะ
อืม
ประเภทที่สอง
ค่ะ
คนเขาด้อยค่า รัฐบาลด้อยค่าพลเอกประยุทธ์
ค่ะ
ก็เพราะเขาอาจจะมองว่า มี เอฟ ซี ของพลเอกประยุทธ์อยู่เยอะ
อืม
มีคนนิยมชมชื่น นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวิธีการจะลดความนิยมชมชื่นก็ต้องสร้างวาทกรรมขึ้นมา
อ๋อค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ในการที่จะบอกว่าโอ้ยรัฐบาลนี้คุณจะไปหลงรักอะไรเขาเลย นะเขามีปัญหาเยอะแยะมากมาย
อืม อืม อืม
เขาเป็นเผด็จการเขาสืบทอดอำนาจ
ค่ะ
เขา ร่างกฎหมายเพื่อประโยชน์ของตนเองเขาเอาสวมาค้ำ
อืม อืม
ตำแหน่งของเขานะคะ
ค่ะอืม
เขาเป็นคนที่ห่วยแตกเป็นคนโง่เป็นคนคับแคบเป็นทหารจะรู้อะไร
โอ้โฮ <chuckles> ค่ะ <chuckles> ค่ะ
นะคะ การบริหารเรื่องโควิดก็ทำให้คนล้มตายจำนวนมากเศรษฐกิจก็ตกต่ำประเทศชาติจะล่มจมอยู่แล้วอะไรทำนองเหล่านี้
อื มอืม ค่ะโอ้โฮ
นะคะ
ค่ะ
ทีนี้ปัญหาก็คือว่า คนที่ด้อยค่า รัฐบาลด้อยค่าพลเอกประยุทธ์เพราะว่าต้องการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ความนิยมที่มันกำลังเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าเขาด้อยค่าด้วยความเป็นจริงเนี่ยมันคงไม่มีใครว่าอะไร
อา ใช่
แต่เขาด้อยค่าด้วยความเท็จ เอาง่ายๆเลยนะ
อืม
เรื่อง โควิดเนี่ย
ค่ะ
รัฐบาลจัดการได้ดีแค่ไหนเขายังมีการมาบอกว่าโอ้โหจัดการแย่มากทำให้คนตายเยอะแยะมากมายก่ายกอง
อืม ค่ะ
แต่ตัวเลขซึ่งเป็นตัวเลขสากลที่ ดับเบิลยู เอชโอ
ค่ะ
เขาเป็นคนรวบรวมเนี่ย
ค่ะใช่
มันก็สะท้อนชัดเจนว่าเราทำได้ดีแค่ไหนอย่างไร
อืม
แล้วคุณจะมาพูดแบบนี้ได้ยังไง
นั่นน่ะสิคะ
บางคนเนี่ยนะอยู่ในแวดวงการเมืองเคยเป็นรัฐมนตรีไม่รู้กี่ กระทรวงมาแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็มาบอกว่าโอ้โหรัฐบาลนี้ใช้เงินไปเยอะเหลือเกินแล้วก็เป็นคนที่กู้ คุณมองแต่ค่าใช้จ่ายแต่คุณไม่มองทรัพย์สมบัติ
อืม อืม
อุ้ยถ้าสมมติว่า อุ้ยโดนทางบ้านบ่นว่าอุ้ยใช้เงินเยอะแยะ
ค่ะ
แต่เขาไม่ได้มองเลยว่าอุ้ยมีบ้านหลังใหม่อุ้ยมีรถคันใหม่
อื
ใช่ไหมคะ
ม ค่ะ
คือการที่เราใช้เงินแล้วมันได้ทรัพย์สมบัติมาเนี่ย
อา
มันไม่ได้เป็นความเสียหายนะ
ใช่ ๆ
เออแต่ถ้าอุ้ยเอาเงินไปใช้เที่ยวเตร่สำมะเลเทเมา
อา
ซื้อข้าวของที่ไม่จำเป็น
ค่ะ
บ้าของที่เป็นแบรนด์ดังซื้อกระเป๋าใบละแสนใบละสองแสนอันนั้นค่อยบ่นกัน
อืม อืม ค่ะ ใช่ ๆ
เพราะฉะนั้นตอนนี้รัฐบาลนี้ใช้เงินไปเยอะในระยะเวลาที่เขาอยู่มาแปดปี
ค่ะ
เราได้ถนนเพิ่มไหมเราได้สะพานเพิ่มไหมเราได้รถไฟเพิ่มไหม
ค่ะ รถไฟฟ้าก็เพิ่มอืม
เออเราได้บ้านมั่นคงบ้านประชารัฐให้ประชาชนไหม
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
เออเรามีทองสะสมอยู่เยอะไหมเรามีเงินกองทุนอยู่เยอะไหม
อืม อืม
เราทำโครงการอะไรยังไงบ้างหรือเปล่ารถไฟกี่สายทั้งในเมืองและก็ระหว่างจังหวัดเนี่ย
ค่ะ
คือจริงๆเนี่ยคนพวกนี้พี่ไม่เชื่อว่าเขาไม่รู้นะ
อา นั่นน่ะสิ
พี่เชื่อว่าเขารู้
ข้อมูลก็มีให้เห็นทั่วไปด้วยนะคะ อืม
เขารู้เขาไม่ใช่คนตาบอด
ค่ะ
แต่เขาเป็นคนหูบอด
ค่ะ
ไอ้แม่เขาเป็นคนใจบอด
หูบอด
ตาไม่บอดหูไม่บอ้ดแต่ใจมันบอด
โอ ค่ะอืมอืม
ก็เลยสร้างวาทกรรมบิดเบือนข้อเท็จจริงมาโกหกพกลม หวังว่าจะมีคนเชื่อการโกหกของเขา
อืม ค่ะ
แต่คนพวกนี้นะ อุ้ย คือว่าบางคนเนี่ยนะมีปัญหาทางจิตไปแล้วนะ
อืม
โกหกจนเชื่อว่าสิ่งที่ตัวเองพูดเป็นความจริงอ่ะ
อ๋อใช่
เออ คือพูดซ้ำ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 ในสิ่งที่ตัวเองโกหก
ค่ะเหมือนสะกดจิตตัวเองไหมคะอาจารย์เหมือนสะกดจิตตัวเองพูดจนกระทั่งตัวเองเชื่ออืม
เออสะกดจิตตัวเอง เชื่อเลยว่าไอ้สิ่งที่ตัวเองพูดนั้นเป็นความจริง
อา ค่ะค่ะพูดทุกวันอย่างเงี้ยอืม
นะคะ คือพวกนี้พยายามจะลดความนิยมของรัฐบาลความนิยมของลุงตู่
ค่ะ
เพราะเขาต้องการไล่ลุงตู่เขาต้องการหาแนวร่วม
อืมอืม
เออเขาต้องการให้ประชาชนเห็นด้วยนะ
ค่ะ
มันแถลงข่าวนะคะ
อา
มันจัดเสวนา นะคะ
อืมอืม
มีกลุ่มคนไปชุมนุมแล้วก็พูดจาตะโกนบนเวที
อา
นะคะ
ค่ะ
ซึ่งข้อความที่โกหกและบิดเบือนเหล่านั้นเนี่ย เขานึกว่าประชาชนเชื่อเขาเหรอ
อืม
คนไทยกินข้าวหอมมะลินะ
<chuckles>
ไม่ได้กินแกลบกินหญ้านะ
อืมอืม
ใช่ไหมเออ
ค่ะ
อ่ะทีนี้อีกประเภทหนึ่ง
อืม ค่ะ
อีกประเภทหนึ่งเขารู้ว่ามีคนเกลียดพลเอกประยุทธ์
ค่ะ
เขารู้ว่าคนไม่พอใจพลเอกประยุทธ์ อย่างเช่นพวกสามกีบ
อืม อา
นะ
ค่ะ
พวกเสื้อแดงบางคนอะไรอย่างนี้นะคะ
อาค่ะ
รวมทั้งสลิ่มที่เบื่อ เพราะว่ามองว่าสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ทำเนี่ยนะคะ
อืมอืม
มันไม่ได้ใจ
อื
เคยชอบแต่ตอนนี้เบื่อ
ม อ้าว <chuckles>
อ่าเบื่อไงว่าโอ้ยไอ้นั่นก็ไม่ทำไอ้นี่ก็ไม่ทำ
อ๋อค่ะ
เออ
ค่ะ
นี่นะแต่รัฐประหารมาจะเสียของไม่ได้อย่างใจ
ไม่ไม่ได้อย่างใจอืม อา
งั้นคนที่ไม่พอใจพลเอกประยุทธ์ตอนนี้ก็มีทั้งคนที่ ไม่ได้อย่างใจทั้งทั้งที่เคยนิยมชมชื่น
ค่ะ ค่ะอ้อ
กับคนที่ไม่ชอบพลเอกประยุทธ์อยู่แล้วด้วยการมองว่าพลเอกประยุทธ์เป็นเผด็จการเป็นการสืบทอดอำนาจ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เชื่อในวาทกรรมต่างๆนานาเหล่านั้นนะคะ
อ๋อ ค่ะอาจารย์ค่ะ
คนพวกนี้ก็จะด้อยค่าพลเอกประยุทธ์และรัฐบาลและเชื่อว่าคนที่กลุ่มที่พี่ว่าเนี่ยสะใจ
ค่ะ
อ่า
อืม อืม
โดยเฉพาะยิ่ง Gen Y Gen Z นะคะ
ค่ะ
อ่าสามกีบทั้งหลายนะ ได้ด่าพลเอกประยุทธ์ได้ด่าการงานของรัฐบาลนี้
เออ
มันจะสะใจคนพวกนั้น
อืม อืม
แล้วก็หวังว่าจะได้คะแนน
อาค่ะ
เพราะฉะนั้นจึงมีบางพรรคที่เกิดใหม่เวลานี้
ค่ะ
ลุกขึ้นมากลายเป็นคนที่เก่งที่สุดในสามโลก
อืม
รัฐบาลทำอะไรผิดหมด
ค่ะ
ไม่มีอะไรดีไม่มีอะไรถูกต้องเลย
อืมอืม
นะคะ
ค่ะ
เรื่องนั้นควรจะทำอย่างนี้ก็ไม่ทำเรื่องนี้ควรจะทำอย่างนั้นก็ไม่ทำนะ
อา อา ค่ะ
โอ้ยต้องทำตามใจที่ต้องทำตามใจเขา
อ๋อ
ต้องทำตามที่เขาบอกเพราะเขาเป็นคนเก่ง
ค่ะ
เออถ้าไม่ทำอย่างที่เขาพูดนี่ถือว่ารัฐบาลใช้ไม่ได้
<chuckles> ค่ะ
อ่าจริงๆนะครับ
โอ้ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่มันก็มีคนประเภทอย่างนี้ นะคะ
อืม อืม
โครงการต่างๆของรัฐบาลโดนประณามหยามเหยียด ว่าเป็นการทำที่ผิดเป็นการทำที่แย่
อืมอืมอืม
นะคะอืม นี่ล่าสุดนี่นะ
ค่ะ
ก็เป็นคนเก่งที่หลายคนก็รู้สึกมีความหวังนะ
อา หลายคนยอมรั้บ
ว่าโอ
อืม
เออถ้ามีคนอย่างนี้มาทำงานการเมืองมาอาสาในการจะพัฒนาประเทศน่าจะเป็นเรื่องที่ดี
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เอา โผล่มาวันแรกแสดงปาฐกถา
ค่ะ
แซะแขวะด่าไปหมด
<chuckles>
นะคะ
อืม
ทำไอ้นู่นก็ผิดทำไอ้นี่ก็ไม่ใช่
อา
นะ
ค่ะ
แล้วก็มาบอกว่าโอ้คนที่จะมาเป็นผู้บริหารประเทศต้องเก่งเศรษฐกิจไม่ใช่เก่งแต่สั่ง
อืม อืม อ
อันนี้มันแซะนะ
ื ม อืม
มันแซะเลยอย่างชัดเจน
ค่ะ
นะ
ค่ะ
แล้วมีการบอกด้วยว่า คนไทยกำลังทำตาปริบๆอิจฉาคนลาวเรื่องรถไฟ
อืม
เส้นทางจีนลาวที่เสร็จไปแล้วเรายังไม่ไปถึงไหนืยังไงเลย
<chuckles> อ ม อืม ค่ะ
อุ้ยเชื่อไหมพี่เนี่ยนะมั่นใจว่าเขามีข้อมูล
ค่ะ อืม
พี่ว่าเขาไม่ใช่ไม่รู้นะคะ
ค่ะ
รถไฟจีนลาวนั้นเนี่ย จีนเป็นคนสร้าง
ค่ะ ลงทุนด้วย
ลาวต้องกู้เงินจากจีน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วต้องรับเงื่อนไขสารพัดสารพันของเขา
อืม อืมค่ะ
การบริหารการจัดการก็จีนจะเป็นคนเก็บผลประโยชน์
ใช่ค่ะ ใช่
นะสัดส่วนก็ต้องเป็นจีนได้เยอะกว่า
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
พื้นที่พาณิชย์ที่เกิดขึ้นตามสถานีก็จีนเป็นคนเอาผลประโยชน์ไป
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะเพราะว่าจีนเขาลงทุนกู้เงินจากจีนจีนเขาตั้ง ข้อแม้อันใดยังไง
อื มอืม
นะ ก็ต้องรับทั้งหมดเพราะเอาเงินเข้ามา
ใช่ ใช่
แล้วก็ไม่ใช่รถไฟความเร็วสูงด้วย
เออ <chuckles>
เป็นรถไฟความเร็วปานกลาง
ค่ะ
นะ
ค่ะ
แต่ของไทยเราที่กำลังจะสร้างเนี่ย
อืม
เราจะกู้เงินภายในเราไม่ได้ไปให้ต่างชาติ
ใช
เข้ามายุ่งมาเกี่ยว
่ ใช่ค่ะ
นะถ้าเราจะซื้อของจากเขาหรือเราจะจ้างเขาเรามีสิทธิ์เต็มที่เพราะเราเป็นเจ้าของเงิน
ค่ะ อืมอืมอืม
นะคะ
ค่ะ
เออ เราไม่ใช่ไปเอาเงินคนอื่นมาเราจึงไม่ต้องรับเงื่อนไขอะไรทั้งสิ้น
อืม อา ใช่
พอสร้างเสร็จแล้วเราก็จะเป็นคนที่ได้รับผลประโยชน์อย่างเต็มที่
ค่ะ
เพราะเราไม่ต้องไปรับเงื่อนไขอะไรจากใครเพราะเราไม่ได้ไปให้เขามาสร้างให้เราไม่ได้ไปกู้เงินจากเขา
อืม อืม อืมใช่
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็จะกู้เงินของเราเองจะภายในประเทศนอกประเทศอะไรยังไง
อืม
มันก็เป็นเรื่องของเรา
อืม ค่ะ
และของเราจะเป็นรถไฟความเร็วสูง
แต่ ใช่
ของเราเป็นรถไฟความเร็วปานกลาง
อืม
และของเราตอนนี้ยังไม่สร้างก็จริงแต่มันก็มีไทม์ไลน์เรียบร้อยแล้วว่าจะเริ่มสร้างเมื่อไหร่ตอนไหนอย่างไรแล้วจะเสร็จได้ใช้ปีไหนอย่างไร
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
อ่าแล้วมันก็จะเชื่อมต่อ นะคะ กับของลาวที่จะทำให้เราส่งสินค้าไปจีนได้นั่นแหละ
อืม อืม
แค่นี้เนี่ยพี่ไม่เชื่อนะว่าเขาไม่รู้
เออ
พี่เชื่อว่าเขารู้อย่างเต็มที่เลยแหละ
ค่ะ อืม
อ่าแต่เขาเอามาพูดให้ประเทศไทยเสียหายเพื่ออะไร
อา เหมือนที่อาจารย์ใช้คำว่าด้อยค่าเนาะ
นะ
อืม
เออ คือเขาบอกคนไทยเนี่ยทำตาปริบปริบอิจฉาลาว
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่มองว่าลาวกำลังทำตาปริบปริบเสียดายผลประโยชน์
<chuckles> อื
ที่จะต้องยกให้คนอื่นเขา
ม อืม
อ่าก็ไปรับเงื่อนไขเขานี่ถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
เออ นั่นแหละแต่ของไทยเราเนี่ยพอเราสร้างเสร็จเราไม่ต้องทำตาปริบๆอะไรยังไงทั้งสิ้น
ค่ะ
พี่ก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยมันเป็นแฟชั่นเลย
อืมอืม
นะ
ค่ะ
ใครที่ตั้งหน้าตั้งตาพูดจาด้อยค่าประเทศด้อยค่ารัฐบาลด้อยค่าลุงตู่เนี่ย
อืมอืม
มันจะทำให้ได้คะแนนหรือยังไง
อ๋อ เป็นแฟชั่น อย่างเงี้ยอาจารย์ ส่งไม้ต่อ
ใช่
<chuckles> เออ
แต่พี่ว่านะ คนที่ไม่ชอบลุงตู่
ค่ะ
คนที่ไม่พอใจระบอบการปกครองประเทศไทย
ค่ะ
มันมีจำนวนน้อยกว่าคนที่
อืม
พอใจกับระบอบปกครองของเราที่มีทุกวันนี้
อืม ค่ะ
แล้วมันก็น้อยกว่าคนที่อยากจะให้ลุงตู่เนี่ยอยู่บริหารประเทศต่อไป
ค่ะ ค่ะ
เพราะมั่นใจไว้วางใจในความ
อืม
ซื่อสัตย์สุจริตซึ่งเป็นลักษณะที่สำคัญมาก
อื ม
ของคนเป็นผู้นำ
ค่ะ ใช่
และผู้นำไม่ต้องเก่งทุกเรื่องอุ้ย
อืม ค่ะ
แค่เลือกใช้คนเก่งเป็น
ถูกต้องเลยอาจารย์ คือเอาคนเก่งมาทำงานนัดได้เออ
ยกย่องให้เกียรติคนที่เราไปขอให้เขามาทำงานด้วยเออ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะ พี่ไม่ได้แช่งนะ พี่ว่าเขตก็จะไม่ชนะ
อืม
ด้วยวิธีการนี้
ค่ะ
แล้วปาร์ตี้ลิสต์ซึ่งใช้สูตรหารร้อยต้องใช้สามแสนเสียงถึงจะได้หนึ่งคน
ค่ะค่ะ
อาจจะไม่ได้เลยแม้แต่คนเดียว
อือหือ
อ่ะทำอย่างนี้กันต่อไปแล้วกันนะคะ ถ้าเชื่อว่ามันเป็นวิธีการได้คะแนน
<chuckles> อืม
ด้วยการ ด้อยค่าประเทศด้อยค่ารัฐบาล
อืม
ด้อยค่าพลเอกประยุทธ์
ค่ะ
แล้วลองดูกันว่าผลลัพธ์มันจะเป็นเช่นไรนะคะ
ค่ะ อา ค่ะค่ะอาจารย์คะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ
คุยอย่างเสรีกับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เสรีวงษ์มณฑา สภา